ทูบ แล้ว
เปิดไม่ได้ที่จะเข้าไปดูหมา
เออทำไมเปิดไม่ได้อะ
ไม่รู้
มันมันขึ้นว่ายังไง
ไม่ขึ้นอะไรมันมืดไปหมดเลย
คลิปไหนนี่
คลิปที่เป็นหมานะ
คลิปที่เป็นหมาที่เราลบออกเราเราไปทำผิดเราลบออกเรายังไม่ได้โหลดใหม่ดูคลิปอื่นล่ะ
อ๋อสงสัย
เออนั่นแหละ มันมันมีคลิปอื่นอยู่ อันนี้พาดู ต้นไม้สวยงาม
ไหนดูดิ
ฮะนี่ถ่ายอยู่ต้นไม้สวยงาม
ไหนดูดิ อ๋อ นี่นี่ไอ้ดูนี่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นไม้สวยงามอืมจะเอาอะไร
ผีเสื้อผีเสื้อออกดอกแล้ว
ผีเสื้ออืม ไอ้นั่นอะไรนะ อ่ะ
นาคราชด่าง
นี่นาคราชด่าง เออนี่กระถางใหญ่
นาคราชเขียว
นาคราชเขียวอ๋อมีหลายอย่างใช่ไหม
เออ
ไอ้นี่นาคราชด่าง
ค่ะ
ด่างด่างเขียวโอ
เออ้
นี่นี่นี่ แล้วแต่จะดูเลย
ไอ้นู้ออกดอกแล้วนู่นไอ้นู้ออกดอกแล้วรวยไม่เลิกงั้น
บ้านนี้ ไง
นั่น
สวยไม่เลิก
อันไงรวยไม่เลิกออกดอกแล้ว
อ๋อนั่นอ่าโอเค อันนี้ที่ที่เด็กให้เราไปใช่ป่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันใหญ่นู่นนู่นอันนู่นที่ให้
อ๋อนั่นเหรอ
ค่ะ
นั่นอะไร
เศรษฐีเรือนในเรือนเศรษฐีอะไรไม่รู้ใบม้วนม้วน
เศรษฐีทั้งนั้นใช่ไหม
เออ เศรษฐีอันนั้นพญาเทกัว
อืม อ่าพญาเทครัวอืม
ช้างผสมโขง
นี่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 มีทุกอย่าง
หลุดไปดูเสน่ห์จันทร์บ้างนะ
อืม นี่มาก บ้านนี้รักต้นไม้แหละ <laughs> อะ มีทุกอย่าง อืม
อย่างรอ
มีทุกอย่างอย่าถามหาอะไรแก้วหน้าม้าก็มี ไอ้นี่บันไดเศรษฐีใช่ไหม
ฮะ
บันไดเศรษฐีใช่ไหมนี่
ใช่
อืมแล้วเนี่ย นี่ออกดอกแล้วเจี๊ยบ
ไหน
นี่ออกดอกแล้วนี่ อะไร
เพชรฉลูกัน
นี่เหรอ
เออเพชรฉลูกัน
อ๋อ ดอกสีอะไรอะ
นั่นน่ะดอกมันเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องบานไม่ต้องอะไรแล้วใช่ไหม
เออน่ะบานขึ้นแล้ว
ไอ้นั่นอะไรอ่ะนกน้อยอะไร
นกน้อย
<laughs> ดูนกน้อย
นกน้อย
น่านกน้อยจริงๆ <laughs> อืม
อันนี้ก้านก้านทองเศรษฐีก้านทอง
เศรษฐีก้านทอง
เออเป็นเศรษฐีอันนี้
ดีแล้ว อืมไอ้นี่อะไรนะ อะไรหุอะไรห่อเงินห่อทองอะไรเหรอ
กวักของเงินห่อทอง
ห่อเงินห่อทอง อ่า
จะอมจะอม
ชะอมก็มี <laughs> บ้านนี้เอา อืม มีทุกอย่าง
จะอม
อืมนั่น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 อะไรต้นใหญ่
พะพึง ด่าง
โอ้พระพึงด่างนี่ไม่มีราคาเหรอ
มีนะ
เหรอ มันมีดอกไหม
มีดอกมันสวยเวลาดอกออกอันตังมีนะ
เหรอ สีอะไร
ดอกอันสีขาว
อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอะไรนะ
เสน่ห์จันทร์
อืม <laughs> ปูเล่ก็มี <laughs> นั่น อืม ใจดีนะเจ้าเนี่ย ใครขออะไรให้หมดเนี่ย
เออให้หมดแต่นะต้นเสน่ห์จันทร์
<laughs> นี่อืมนี่นี่
เสน่ห์จันทร์โกเมน
อ่านั่นนั่นเสน่ห์จันทร์มีทุกอย่างอะ ทั้งอะไรนะทั้งทั้งดำทั้งขาว
เสน่ห์จันทร์โกเมน
อ๋อเหรอเอาเราไม่รู้จักชื่ออืมนั่น
เนี่ยโกเมนนะโนเสน่ห์จันทร์ขาว
อันนี้พันธุ์เสน่ห์จันทร์ทุกนั่นเลยใช่ไหมนี่
ใช่จันแดงจันขาว จันนาค จันเขียว
อ่าสารพัด
จำปา
สารพัดจันทร์ตรงนี้
สารพัดจัน
นั่น ใบสวยเลย
จะเอาขี้งัวใส่แล้วนะ
อ่ะฝั่งนี้ก็มีอีกอืม <laughs> เรียกชื่อกันไม่ถูกเยอะแยะ
นั่นเศรษฐีใบหนา
อันนี้พวกเศรษฐีทั้งหลาย
เออแล้วไปดูต้นในนู้นเรามั่งนะต้นนั้นผักหวานนั้นต้นนั้นยอดสวยอัน
อ่าผักหวานก็มีเอ้า <laughs> ดูผักหวาน
ต้นนั้นผักหวานยอดสวยอัน
ผักหวาน อ๋อแล้วทำไมไม่เก็บผัดนะเนี่ย ดอกแคยังมีเนาะ
มีของ มันมีของกินแล้วแหละ
โอ้อ๋อนี่อีก
ริบบิ้นชาลี
นี่ริบบิ้นชาลีกำลังออก ใหญ่เลยนะ
เออ
ของเราก็เริ่มนั่นแหละ เริ่ม เริ่มขยายออกมาแล้ว อืม
นั่นไงที่ว่ามันเป็นด่างนั้นมันสีขาวอัน นั่นไงป้าพึ่งด่างนั้น
อ๋อนี่เหรอ
เออ
อ๋อ นี่พับพึงด่าง
ต้นนี้สวย
เออใช่ใช่และอันนี้
เหมือนกัน
บางใบมันก็ไม่ด่างนะ
ด่าง
นะ แยกมาจากต้นนู้นเหรอ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยดอกไม้หรืออะไรเจี๊ยบ
ไอ้ ค้างคาวดำ
เนี่ย
ไอ้นั้นดึงออกเลย
จะว่ากระสังเหรอ
กระสังไม่ใช่
กระสังมันต้องมีไอ้นั่นเลย
ไอ้ไอ้นั้นค้างคาวดำ
นี่ค้างคาวดำ
อ่า
นี่ก็มีดอกใช่ไหม
มีมียังไม่เป็นนั่นนั่นไกลไกล
อ้าว คลิป
นี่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 มะระขี้นก
คลิปชม คลิป คลิปชมไม้สวยงาม
มะระขี้นก
<laughs> อ่านี่แถมแถม อ่า แค่นี้ก่อน โอเค ก็จะประมาณนี้